สวัสดีค่ะ พบกับ IMCTNEWS Podcast ประจำวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กับดิฉันสรัญธร แก้วเวียงชัยค่ะ วันนี้เริ่มกันที่การผลิตทองคำของโลกที่ผ่านการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในรอบ สองร้อย ปีที่ผ่านมา นับตั้งแต่ยุคตื่นทองในแคลิฟอร์เนีย จนถึงการผงาดขึ้นของจีน ในฐานะผู้ผลิตรายใหญ่ที่สุดในปัจจุบัน สะท้อนให้เห็นถึงการพัฒนาการทางเทคโนโลยี การค้นพบแหล่งแร่ขนาดใหญ่ และปัจจัยทางเศรษฐกิจรวมถึงภูมิรัฐศาสตร์ที่เปลี่ยนแปลงไป ในยุคก่อนการปฏิวัติอุตสาหกรรม การผลิตทองคำทั่วโลกมีปริมาณไม่ถึง สิบ เมตริกตันต่อปี เนื่องจากต้องพึ่งพาแรงงานคน และเทคนิคพื้นฐานอย่างการร่อนแร่ จุดเปลี่ยนสำคัญเกิดขึ้นช่วงกลางศตวรรษที่ สิบเก้า เมื่อยุคตื่นทองในแคลิฟอร์เนีย ช่วงปี หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบแปด ถึง หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบห้า ตามมาด้วยออสเตรเลียในทศวรรษ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ รวมถึงการค้นพบแหล่งแร่ขนาดใหญ่ที่แอ่งวิทวอเตอร์แรนในปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบหก ที่แอฟริกาใต้ แอฟริกาใต้ก้าวขึ้นเป็นผู้นำการผลิตทองคำของโลกในศตวรรษที่ ยี่สิบ โดยในช่วงทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ สามารถผลิตได้มากกว่าร้อยละเจ็ดสิบของปริมาณทั่วโลก แต่การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เกิดขึ้นช่วงปลายศตวรรษที่ ยี่สิบ ถึงต้นศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เมื่อจีนได้ก้าวขึ้นมาเป็นผู้ผลิตทองคำอันดับหนึ่งของโลก ตามด้วยออสเตรเลีย รัสเซีย และสหรัฐ โดยแนวโน้มสำคัญที่กำลังเติบโต คือการรีไซเคิลและการทำเหมืองในเมือง ซึ่งเป็นการกู้คืนทองคำจากขยะอิเล็กทรอนิกส์และแหล่งอื่นๆค่ะ ต่อกันที่ EU กันบ้างค่ะ ที่ Euronews รายงานว่าการประชุมสุดยอดด้านปัญญาประดิษฐ์หรือ เอ ไอ Action Summit ที่กรุงปารีส ซึ่งรวบรวมผู้นำโลก ผู้บริหารเทคโนโลยีและนักวิทยาศาสตร์ เข้าหารือผลกระทบของ เอ ไอ ต่อความมั่นคง เศรษฐกิจและการกำกับดูแล โดยมีประธานาธิบดีเอมานูเอล มาครง และนายกรัฐมนตรีนเรนทราโมดีเป็นประธานร่วมไฮไลท์สำคัญของการประชุมคือการประกาศจากคณะกรรมาธิการยุโรปหรือ อี ซี ที่จะระดมทุน สองแสนล้านยูโร สำหรับการลงทุนด้าน เอ ไอ โดยจัดสรร สองหมื่น ล้านยูโรเพื่อสร้างโรงงาน เอ ไอ ขนาดใหญ่ที่จะติดตั้งชิปรุ่นล่าสุดกว่าแสนชิ้น มากกว่าโรงงานปัจจุบันถึง สี่ เท่า ด้านประธานาธิบดีมาครงประกาศแผนลงทุน เอ ไอ ของฝรั่งเศส แสนเก้าพันล้านยูโร ซึ่งรวมถึงข้อตกลงกับสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์มูลค่า สามหมื่น ถึง ห้าหมื่น ล้านยูโร เพื่อสร้างศูนย์ข้อมูลที่ใหญ่ที่สุดในยุโรป และการลงทุน สองหมื่น ล้านยูโร จากบริษัทบรูคฟิลด์ของแคนาดา ในภาคเอกชนมีกลุ่มบริษัทชั้นนำ ยี่สิบ แห่ง นำโดย General Catalyst วางแผนลงทุน หนึ่งแสนห้าหมื่น ล้านยูโรด้าน เอ ไอ ของยุโรปในอีก ห้า ปี โดยมีบริษัทยักษ์ใหญ่อย่าง เอ เอส เอ็ม แอล Airbus Siemens Spotify Volkswagen และ L'Oreal Group เข้าร่วมค่ะ ไปต่อกันที่เรื่องทองคำกันอีกสักเรื่องค่ะ ที่ Kitco News รายงานว่า จีนประกาศโครงการนำร่องให้บริษัทประกันภัย สามารถลงทุนในทองคำได้เป็นครั้งแรก โดยอนุญาตให้ สิบ บริษัทชั้นนำ รวมถึง ไอ ซี ซี Property and Casualty Co และ China Life Insurance Co สามารถลงทุนในทองคำได้สูงสุดร้อยละหนึ่งของสินทรัพย์รวม นักวิเคราะห์มองว่าโครงการดังกล่าวอาจนำไปสู่การลงทุนในทองคำมูลค่าสูงถึง สองหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ เจ็ด ล้านออนซ์ แม้จะเป็นปริมาณที่ไม่ใหญ่นัก แต่ถือเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของตลาดทองคำจีน ด้านดอกเตอร์เซิงหุย รองประธานตลาดทองคำเซี่ยงไฮ้ ซึ่งเป็นผู้ผลักดันโครงการดังกล่าวมาหลายปี เปิดเผยในการประชุม London Bullion Market Association ว่าบริษัทประกันภัยแสดงความสนใจในการลงทุนในทองคำอย่างมาก สะท้อนการพัฒนาการของตลาดทองคำจีน ที่กำลังเปลี่ยนจากการขับเคลื่อนโดยผู้บริโภค สู่การเป็นทรัพย์สินทางการเงินระดับโลกขณะที่เจส โคลัมโบ นักวิเคราะห์โลหะมีค่าอิสระ และผู้ก่อตั้ง Bubble Bubble Report ระบุว่านี่เป็นครั้งแรกที่จีนอนุญาตให้บริษัทประกัน ลงทุนในสินค้าโภคภัณฑ์อย่างชัดเจน หลังจากที่เคยจำกัดการลงทุนเฉพาะในสินทรัพย์ที่ให้ผลตอบแทนเงินสดที่มั่นคง การเปิดทางครั้งนี้อาจนำไปสู่การมีส่วนร่วมของสถาบันการเงินที่จะเข้ามาในตลาดทองคำมากขึ้นค่ะ ไปต่อกันที่สหรัฐค่ะกับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ที่เปิดเผยว่ามอสโกตกลงที่จะปล่อยตัวมาร์คโฟเกลซึ่งเป็นอดีตพนักงานสถานทูตสหรัฐที่ถูกตัดสินจำคุก สิบสี่ ปีในข้อหายาเสพติดโดยไม่ได้ขออะไรมากเป็นการตอบแทนแม้มอสโกจะยังไม่ได้แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับประเด็นนี้แต่เจ้าหน้าที่สหรัฐยกย่องความเคลื่อนไหวดังกล่าวว่าเป็นการแสดงเจตนาดีหลังจากที่ทูตพิเศษสหรัฐประจำตะวันออกกลางอย่างสตีฟ วิตคอฟเดินทางออกจากรัสเซียพร้อมกับโฟเกลบนเครื่องบินส่วนตัวเมื่อวานนี้ มีการระบุจากทรัมป์ว่าเราได้รับการปฏิบัติอย่างดีจากรัสเซียซึ่งเขาหวังว่าจะเป็นจุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์ที่เราจะสามารถยุติสงครามได้และผู้คนนับล้านก็จะสามารถหยุดการถูกสังหารได้แต่เมื่อถูกถามว่าวอชิงตันได้ให้สิ่งตอบแทนแก่มอสโกหรือไม่ทรัมป์หยุดชั่วคราวก่อนตอบว่าไม่มากเพราะพวกเขาเป็นคนดีมากค่ะ ปิดท้ายวันนี้กันที่อินเดียกับสหรัฐค่ะที่กำลังเจรจากันเพื่อซื้อและผลิตยุทโธปกรณ์ร่วมกันรวมถึงสรุปข้อตกลงเรื่องเครื่องยนต์เครื่องบินขับไล่ระหว่างที่นายกรัฐมนตรีนเรนทราโมดีของอินเดียจะเดินทางเยือนสหรัฐและเข้าพบปะกับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ในสัปดาห์นี้แม้อินเดียจะเป็นประเทศผู้นำเข้าอาวุธรายใหญ่ที่สุดในโลกที่ปกติต้องพึ่งพารัสเซียเป็นหลัก เมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมาทรัมป์ได้ขอให้โมดีซึ่งจะเดินทางไปยังวอชิงตันในวันนี้เพื่อเยือนสหรัฐเป็นเวลาสองวันซื้ออุปกรณ์รักษาความปลอดภัยที่ผลิตในสหรัฐเพิ่มเติมเพื่อมุ่งสู่ความสัมพันธ์ทางการค้าที่เป็นธรรม ขณะเดียวกันโมดีก็กล่าวในแถลงการณ์เมื่อวันจันทร์ค่ะก่อนจะออกเดินทางไปยังฝรั่งเศสและสหรัฐเพื่อพบปะมิตรสหายของเขาว่าการเยือนครั้งนี้จะเป็นโอกาสในการต่อยอดความสำเร็จของความร่วมมือในช่วงวาระแรกของเขาและพัฒนาแผนงานเพื่อยกระดับและเสริมสร้างความร่วมมือของเราให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้นรวมถึงในด้านเทคโนโลยีการค้าการป้องกันประเทศพลังงานและความยืดหยุ่นของห่วงโซ่อุปทานสำหรับโมดีกำลังเตรียมลดภาษีเพิ่มเติมก่อนการพบปะกับทรัมป์ซึ่งอาจช่วยกระตุ้นการส่งออกของสหรัฐไปยังอินเดียและหลีกเลี่ยงสงครามการค้าที่อาจเกิดขึ้นตามที่เจ้าหน้าที่รัฐบาลกล่าวโดยอินเดียและสหรัฐได้เจรจากันอย่างยืดเยื้อเกี่ยวกับการผลิตร่วมกันของยานยนต์สไตรเกอร์ที่ผลิตโดย General Dynamics และกองทัพบกสหรัฐใช้งานขณะเดียวกันอินเดียและสหรัฐก็กำลังดำเนินการสรุปการเจรจาสัญญาเกี่ยวกับการผลิตร่วมกันของเครื่องยนต์เครื่องบินขับไล่ในอินเดียสำหรับกองทัพอากาศอินเดียซึ่งเป็นข้อตกลงที่ตกลงกันในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตามที่แหล่งข่าวสองรายซึ่งขอไม่เปิดเผยชื่อได้ระบุเนื่องจากไม่ได้รับอนุญาตให้พูดคุยกับสื่อค่ะทั้งหมดนี้คือ IMCTNEWS Podcast กับ ห้า ข่าวเด่นประจำวันที่เสิร์ฟถึงคุณดิฉันสรัญธรแก้วเวียงชัยรายงานค่ะ